ดี คุณครูต้องสอนมา7 ปีถึงรอไม่เสร็จสักทีแต่สอนแต่เรื่องดีดีธรรมะดีดีบ้านทุ่งนาดี
กราบนมัสการหลวงพ่อและสวัสดีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกครับกลับมาพบกับผมคุณครูกองสุดหล่อกันอีกครั้งแล้วเด้อครับ จากตอนที่แล้วกับผมได้เล่าถึงพุทธวิธีของใจคนในข้อที่หนึ่งคือ ทานคือการให้ไปแล้วเด้อครับ มือนี้ก็มาถึงข้อที่สองได้แก่ปิยวาจาคือการพูดถ้อยคำที่เป็นที่รักครับ นักเรียนหูบ่ครับว่าหยังที่บั่นทอนกำลังใจคนได้มากที่สุด ก็คือคำพูด แล้วอิหยังที่ให้กำลังใจกันได้มากที่สุด ก็บ่เกินคำพูดเช่นเดียวกันเด้อครับ ถ้าไผมาพูดดีๆเพราะพอกับเฮาอย่างนี้แล้วชอบบ่ครับ ชอบค่ะ แล้วเฮาสิฮักคนเว้าบ่ครับ
ชอบนะ ชอบนะชอบนะชอบนะ
ครับคำพูดนี่มีความสำคัญมากสิทำให้คนอื่นฮักเฮาหรือเกลียดเล่าก็ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้หลักคำพูดไว้ดังนี้ครับ 1. ต้องเป็นคำจริง 2. ต้องเป็นคำพูดสุภาพไพเราะอ่อนหวาน 3. พูดแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ 4. โดยจิตเมตตา 5. พูดถูกกาลเทศะคือพูดถูกเวลาและสถานที่ครับ นักเล่นที่ฮักครับคำพูดที่เป็นปิยวาจานั้นไผฟังกะเลินหูเหมือนเอาสำลีหนุ่มๆมาย้อนหู
พูดก็หวานยิ้มก็หวานหวานเป็นหนึ่ง หวานจนฝูงผึ้ง ตะลึงแทบผูกคอตายหวานออกอย่างนี้ช่วยชาติที่ได้ไหม ไป3 จังหวัดภาคใต้เหตุร้ายจะได้ทุเลา
การหลอกคำหยาบนั้นบ่ต่างกับการนำกันบัวหลวงที่มีน้ำมาย้อนหู
โอ้ยจักที่เสียจริง
ฟังแล้วระคายเคืองเจ็บปวดไปถึงใจเลยเด้อครับ
เกลียดยัง ก็อู้ออกไป อู้ค่อยๆอู้ โกนใส่ ค่อยๆแรงค่อยๆแรง ก็บอกออกไปด้วยเสียงที่นุ่ม
เพราะฉะนั้นถ้าสิให้คนอื่นมาหักเฮานักเรียนทุกคนต้องบ่พูดคำหยาบต้องพูดแต่คำปิยวาจานะครับนอกจากเว้าม่วนๆแล้วสิต้องมีหางเสียงด้วยเด้อครับ นี่เป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับคนพูดได้เยอะเลยเด้อครับ คุณครูบอใหญ่ท่านเคยเปรียบเอาไว้ว่าคำพูดเพราะๆที่มีหางเสียงนั้นก็เหมือนทองหยอดที่มีจะง่อยหน่อยๆนักเรียนเคยทานทองหยอดบ่ครับรสชาติมันเป็นจังได
หวานจนต้นอ้อยเหี่ยว
หวานแม่นบ่ครับ ก็เหมือนคำพูดที่ไพเราะ พูดออกมาก็หวานและก็มีหางเสียงเหนี่ยวใจคนให้มาติดอยู่ที่เล่าง่ายครับ
หวานได้คนเดียว ไม่เผื่อใครเขา
นอกจากนี้ก็ผมยังถือกติอยู่ว่าชมตัวเองดีกว่าด่าคนอื่นชมให้เขาเอียนดีกว่าติเตียนให้เขาอัดครับ แต่หากสิมีความจำเป็นจริงๆที่สิต้องเตือนภัยแล้วก็พ่อมีวิธีครับคือ 1. เลือกจังหวะให้เหมาะสมดูเวลาและอารมณ์ให้ดี 2. ชมก่อนแล้วค่อยเตือน 3. ยิ้ม ก่อนติ 4. ต้องเป็นเรื่องจริง 5. ต้องเป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์ ถ้าบอกครบระวังเด้อครับเดี๋ยวจะหาว่ารอบ่เตือน
เป็นลาวหล่อผิดตรงไหน หรือลาวไม่มีสิทธิ์หล่อ กินลาบข้าวเหนียวส้มตำ ฟังลำมันผิดสักบ่ ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อ ที่ช่วยสร้างสรรค์ความหล่อถึงแม้สิหล่อหล่อแบบลาวลาว
สำหรับผู้ที่ถูกเตือนบ่ว่าสิผิดหรือถูกก็ให้รีบขอบคุณเขาเลยเด้อครับเพราะนั่นแสดงว่าเขาฮักเขาจริงถ้าบ่ฮักเขาจริงก็บ่กล้าติเตือนเด้อครับ ถ้าไผเฮ็ดได้จังซี่ก็สิเป็นคนมีเสน่ห์อย่างยิ่งอยู่หม่องไสก็สิมีแต่คนฮักแล้วก็ฮักจนยืดยาวอีกด้วยเพราะว่าเป็นคนบ่มีทิฏฐิมานะครับ นักเรียนลองคิดดูสิครับว่าการให้วัตถุสิ่งของแก่ผู้อื่นในข้อที่หนึ่งนั้นเฮายังต้องลงทุนเพื่อไปหาซื้อมาจึงจะให้เขาได้ แมนบอ
แม่นแล้วครับ
แต่สำหรับข้อ2ปิยวาจานี่คือการให้แบบบ่ต้องลงทุนแบบบ่ต้องเสียตังค์เลยสักบาท จุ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 ขอบอกข้อนี้ผมชอบหลายๆเด้อ แค่เฮาให้ความสำคัญกับคำพูดปรับให้พ่อดีพ่อหมอพ่อเจ้ากับใจของผู้ฟังนักเล่นเห็นบอกครับว่าแค่มีปิยวาจาบ่ต้องอมสาลิกาลิ้นท่องมาพูดไผๆกะเทศใจรักแล้วล่ะครับ แต่ยังครับ ที่ในการข้องใจคนยังบ่หมดเพียงแค่นี้แต่ก็เสียดายที่เวลาหมดลงแล้ว เสียดายจังแต่ก็ต้องคอยติดตามชมในตอนต่อไป สำหรับมือนี้คุณครูก้องสุดหล่อต้องขอลานักเรียนที่ฮักไปก่อน สวัสดีครับ